และนี่ก็คือ Apex Mobile ใน หนึ่ง นาที สิบหก วินาที รูปแบบการเล่นของ Apex Mobile นั้นคือเกม Survival เอาตัวรอด
โอ้แย่ว่ะก็พับจี
ทุกอย่างในเกมนี้มันจะเกิดขึ้นเร็วมากไม่ว่าจะเป็นการ loot ของการยิงหรือแม้กระทั่งความตายเกมนี้เราสามารถเลือกมุมมองได้ไม่ว่าจะเป็นมุมมองแบบบุคคลที่หนึ่งหรือมุมมองแบบบุคคลที่สามแต่แน่นอนขึ้นชื่อว่า
ความตาย
Apex ยังไงก็ต้องเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งสิ The best สุดอะและเกมนี้ก็มีท่าปิดฉากศัตรูแบบเท่ๆเท่ชิบหาย
มันแย่งกู
และความรู้สึกของการยิงเกมนี้ก็คือโคตรมันเพราะแต่ละคนมันตายยากมาก ในหนึ่งแม็กคุณอาจไม่สามารถล้มศัตรูได้เพราะเขาอาจก่อนหนา คุณจะเป็นต้องใช้ สองถึงสาม แม็กการที่คุณยิงใคร สองถึงสาม แม็กโดยที่เขายังไม่ตายนั้นมันเป็นความรู้สึกที่สุดยอดที่สุดการควบคุมของเกมนี้ค่อนข้างที่จะง่าย
ฟินเดเล่
คุณสามารถสเปรย์ใส่ศัตรูเป็นแม็กสองแม็กได้โดยที่แรงดีดไม่ดีดมาก ส่วนเรื่อง skill ของตัวละครนั้นผมขอข้ามไปเพราะผมไม่สนใจผมยิงอย่างเดียว
อ้าว
เสียงปืนเกมนี้เป็นอะไรที่โคตรสะใจเวลายิงปะทะเกราะศัตรู หากคุณมีประสบการณ์ในการเล่น พับจี มาก่อนเกมนี้จะเป็นอะไรที่ easy กับคุณมากๆ เพราะว่าการควบคุมหรือ gameplay ต่างๆ ค่อนข้างที่จะคล้าย พับจี เป็นอย่างมาก
เกมก๊อปเกมก๊อป
เกมนี้ผมให้ที่ เก้า เต็ม สิบ หักไปหนึ่งคะแนนเพราะ skill ไม่มี
มันมีแต่มึงไม่ใช้